วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ มาแล้วครับพี่น้องขั้นแรกขั้นแรกขณะในเวลาเที่ยงนะครับ คันแรกมาแล้วนะครับ คันแรกของวันนี้ครับจะไปจอดซ้ายนะ พูด สาดน่ะเต็มเลยพี่น้อง พูดพี่น้องเพื่อนถาไหม ถาปูสาดไหมโอ้ เต็ม บรรยากาศครับตอนเที่ยงเที่ยง ที่มากำลังทยอยทยอยมาครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว อุ๋งอิงมาแล้ว โอ้คันที่สองมาแล้วหนู คันที่สองก็เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ อ๋อแสดงว่าให้รถบัสไปจอดข้างนอก แสดงว่าให้รถบัสไปจอดข้างนอกครับ
นอนจนว่าหนาวหลายไม่อยู่ห่มเหมือนหนาวแบบ โอ้ย
งานบวชนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งรถ เขาทางใดครับ ที่นอนเยอะแยะเลยเด็กๆห้องน้ำก็เยอะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ พุ่นน่ะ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 มาอีกแล้วพุ่นน่ะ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 มาอีกแล้วพี่น้องคันที่สองอ้าวพ่อหลอดสวัสดีครับ
โอ้ยหาทางใส่
ไหนบ่
ว่าเป็นพ่อหลอด
ยังผู้ใดอ่ะ
ที่พวกลูก
โอ้
นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันจากเขาสิตั้งเวทีใส่เต็มหลอดศาสตร์บัด
บูดบอกนอน มันมีการให้ยุสีแดงๆงานฟรีนะจ้าวันนี้เล่นแบบว่า
เนี่ย สอดแจ้งเลย
สอดแจ้งสอดถูก
ตีเตียงเล่นเลย
ตีลังกาเล่นเลยอ้าวครัวก็มาครัวนั้นก็น่าจะอยู่มุมนู้นแหละเนาะอ่ะพี่น้องครับ
รถกระซิวคนละ
รักผู้รู้ครับอันนี้ต้องถามคุณมาก่อน
งานบวชงานบอครับฟรีครับผม
งานฟรี
บออืมงานฟรีคนแสนแปดแน่นอนวันนี้
ครับเขาว่าเวทีตั้งพวกนี้
ฮะเนี่ยเปิดกันให้อยู่
อันเดี๋ยวอันเอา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 มอไซค์ออกเออเขาดีครั้งหนึ่งก็ได้รถขั้วมาแล้ว
นี่ขั้วไปพุ่น
เอ๊ะ
พุ่น
อ๋อขั้วคุณเลยไปเลยกว่า กว่าครับกว่าครับกว่าครับนุ่งครับไปโอ้ยผมบอดครับครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอ้ยคือนอนคักแท่นั้นมาแล้วครับทีมงานเราทยอยกันมาแล้วนะครับด้วยความรักและความคิดถึงตื่นขนาดเป็นคอยคอยตื่นเต้นเห็นพี่น้องมาหลายก็ตื่นเต้นเห็นพี่น้องก็บ่หนีไปไสเด้อพี่น้องถ้าถ้าเบิ่งพุ่น บรรยากาศก่อนเที่ยงนะครับ
ผมอยากเชื่อว่าเวทีตั้งปุ๊บจะง่ายตามไปปั๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะได้ขยับเข้าไปอีกนะ พี่พี่พี่จะเชื่อใครไม่ได้พี่ต้องเชื่อคนคุมเวที อ๋อคนเวทีมันยังบ่มา
ขีดแดง
เอ๊ะ
เวทีออนนาขีดแดง
อ๋อโอเคโอ้กินแดงแน่
อืม
กันเลยเจียมันในตัวเจ้าของ
ขีดแดงนี่คือหน้าฟอร์ อ่า ขีดแดงอ่ะ
บ่นับดอก
อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วคันที่สามครับ
ไม่ใช่ไรเอารถจอดผมบ่
ฮะ
เอารถจอดผมบ่เจ้า
แล้วก็
จอดทางเขาผมบ่
มันแดดอยู่
โอ้ยเดี๋ยวคนรถบัส
บ่จอดรถบ่จอดจอดรถ
บอก
พอจอดเบิดหมองจอดดอก
ปลาสโลแกนออกมาเป็นสองชั่วโมงเพิ่งมาฮอด พระเจ้ามาฮอดก่อนแล้ว เขาบ่ถาผมเลยเว้ย
เอ้าผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดบ่ท่า
นี่แหละสองขั้นนี่แหละ
ปกติเจ้าฮอดก่อนแม่นติ
ว้ายเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่สองขั้นเลยเพิ่ง
โอ้เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับผม
อ่าของเดินกัน พักผ่อนเด้อไอ้
อ่ะ พอกันคลิปหน้า
สนั่นนี่มีดบ่
ไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นหรอกเพราะว่านอนมาทั้งตลอดทาง
เฮ้ย ไอ้เสาอย่างนี้
ครับ
เสาทู่บ่
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บ่เป็นหยัง